สาม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ กับน้องมอดตามใจแฟนคลับเนาะครับเนาะ ตามใจสมาชิกของเฮา มาเฮ็ดอีหยังล่ะครับน้องมอด
มาใส่เบ็ดครับผม ลองเบิ่งครับ
ลองเบิ่งเนาะ แต่ว่าแล้งเนาะน้องมอด
แล้งครับ
บ่มีน้ำเลยพี่น้องผม
ฝั่งนี้ก็ยัง
มีแต่ไฮ่นี่ ปกติมีแต่ไฮ่นี่ ลงไปนี่ แต่ว่าสมาชิกเฮาเรียกร้องอยากเบิ่งเหลือเกิน แต่กี้ไฮ่หมู่นี่น้ำหลายเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ แห้งไปเบิด ฝั่งทางนี้ก็สิใส่บ่ได้ดอกคือมอดเอ้ย แห้งพี่น้อง บ่ได้ บ่มี เออ มีแต่นี่ล่ะ ไปนี่ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง บ่าวมีน้องมอดเนาะพี่น้องเนาะ มาใส่เบ็ดใส่ก้างพี่น้องได้เบิ่งกัน ตามใจเอฟซีด้วยเหยื่อลอยพี่น้องผม ขี้ไก่เดือนอย่าไปคิดว่าสิหาได้พี่น้องผม บอกตรงๆ ก็สิไปก้นขี้ไก่เดือน สิไปก้นใส่เอา คันมันแล้ง แม่นบ่ครับ เอา ดึกมันลงไปน้องมอด
นี่เนาะ
ครับ เอ้ย จากน้ำเพียงพีเนาะ เอาได้เหยื่อหยังครับผม
เอาครับผม
โอ้ย พี่น้อง
คันบ่ได้ก็อ้อม
สิ ถ้าเบิ่งเด้อ สิมีสมาชิกบอกมาว่า เอากบน้อย เอาฮวกนี่ไป <laughs> ไปอ้อม
เอาลองอีกตัวนะ เอา โอ้
ครับ เอาสิเอาฮวก เอากบน้อยก่อนโลด
กบน้อยวะ
แม่น เสียบข้างนี่เนาะครับเนาะ ตามหลัก เฮ้ย ครับพี่น้องท่านใดมีความฮู้ดีๆ เบิ่งดวงเอาเด้อน้องมอดเด้อ ดวงใดมีเงี่ยงดีเงี่ยงบ่ดี หลายดวงอยู่ดอก
เสียบข้างบ่ เสียบนี่บ่
ไม่เสียบข้างตัว
บ่เอาบ่
ครับ เสียบสั้นหลัง เสียบข้างไอ้พี่ดิ
จังซี่เลยนะ
แม่น
อ๋อ
สอดพุ่น นี่ละครับผม ย้อนเครื่องตัวพ่อเด้อ ครับ ย้อนเครื่องตัวพ่อเด้อครับ จมกับบ่ดีเด้ เสียบข้างหายใจบ่ได้ ตายคอเลาะ สูงบ่ สูงบ่ได้เด้มอด แม่น ใส่เหยื่อลอยใส่ยากตัว เอาพี่น้องผม หลังแรกแหกหมานบ่พูดพร่ำทำเพลง ให้ข้างมันเขินจักหน่อยน่ะนะ คันมันเขินเลยนี่ตายไวอีก เอาละ เออ นี่พอดีเป๊ะพี่น้องผมนี่ นี่เนาะครับเนาะ นี่ เหยื่อลอยเฮากับเบ็ด บนท้องทุ่งนาอันแห้งแล้งซะเหลือเกิน นี่กะมองนี่ใส่ไปโลดครับ ใส่ไปเถอะ ฮะ ให้มันได้สี่ไร่สามหลังในแบบนี้ เคลียร์ออกสบายสบายเลยนี่ โอ้ ท่ออยู่นี่ก็มีตัวนี้มอด
สิมาหาท่อนี่แล้วกัน
โอ้ย ปลามันสิขึ้นมาได้จังใดละบาดนี่ คือมีแต่ไอ้นี่
แม่นบ่
เออ เอา กะลองเบิ่งแล้วมีแต่แหนไหม นี่ต้นเนี่ย
ตัวนี้สิ เขียนเอาหัวใช่ไหม
หัวกระเสียบง่ายกว่าไอ้นี่จักหน่อย
โอ้ยปวด บ่คือเงี้ยขี้เกียจเดียนเอาเสียบ
บ่ใส่ยากครับใส่เงียลอยใส่ยาก ครับได้กัน
ขึ้นมานี่ เดี๋ยวนะ
เอาได้การแล้วล่ะ อุ้ยเขินจักหน่อย
ลงอีกจังหน่อย
นี่แหละ อุ้ยปลามันมาสิเห็นพี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้ยเห็นเห็นเห็น ใส่มันได้จ้านี่
ได้ใส่เบิดเลยอยากใส่ใส่ใส่รถ ใส่เกียร์นี่บ่ เดี๋ยวบามีปัดให้ เอ้ยบ่ได้เลือกพ่อมิดด้วยนะเมียน เอา
โอ้ปลาขั้นบ่คำบ่แหลนนี่นี่
นี่ครับพี่น้องผม ใส่ลงไป
ขั้นอย่างๆใส่หวยนะ โอ้เขื่อน โอ้ย
ใส่เงี้ยลอยต้องใจเย็นพี่น้องผม ใจบ่เย็นบ่ได้นั่นละ ได้การแล้ว ได้การแล้วพี่น้องผมนี่ดินนอกๆอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเอาไป
ไปอยู่ทางจังไหนเนาะ
บ่ไปเลยแล้วก็นี่ แม่นแล้วครับใส่ไปโลดแล้วมองได้มีน้ำ โอ้มองใหญ่แดงตักน้ำบ่วะนี่ บ่นเพิ่นใส่แล้วบ่หมด
ใช่
จักแล้วมันเป็นห้อย
มีคนมาใส่อยู่
จักแล้ว สิมีหมองใส่ แห้งแล้งคักก็ดอก
ฝนบ่ตก
เอาเบิ่งกระบวนการการเสียบเงียจะข้าวพี่น้องผม นี่ ข้างมันแม่นบ่ เออ
เห็นเนาะ
นี่ละ นี่ละพี่น้องผม เบิ่งว่ามันสิมาบ่มันสิกินบ่เนาะพี่น้องเนาะเงียกบหน่อยพี่น้องผม
โอ้สิมีหางซอยสิ
เงียกบหน่อยพี่น้องผม ฮะ
น้ำมันนี่
โอ้ยกวางทงหน้ากวางใหญ่ไพศาลจักสิไปนำหมองใด
โคกใหม่เนี่ย
เออ
โคกใดเดี๋ยว
แจนี่บาดนี่ ขาใส่หลังเดียวบ่ ก็ใส่นี่ เออ แล้วก็นี่โลดแล้ว คู่กันเลยแล้ว คันแม่นพรานถือบ่ว่าละหลัง
ใส่ไก่ได้ มันบ่ได้ลุ้นเนาะ บ่ย่างมาก็เห็นโลดเด้
เออ
มันบ่ได้ลุ้นเลย
เดี๋ยวบ่าวมีดึงออกก่อนพี่น้อง เอา
หวกไว้
เสียบเฮาทางเทิงเฮาพี้ก็ได้ บ่เป็นหยัง เสียบใส่มัน เสียบหางมันไว้หั่น บ่ ใส่แตกบ่นั่น
แตกของมันจะถึง
เอา นี่แหละพี่น้องผม เบิ่ง คือว่าใส่แล้วถืกเลยของไข่น้องมอด
มันบ่อนขำ
นะ
ปลาใหม่ตะกี้เลย
เนี่ย
แม่นตะกี้เราไว้ใส่ปลาใหม่
เนี่ยยังไงแดงใส่แล้วนี่คิดว่า โอ้ย เพิ่นเฮ็ดเหลาเบ็ดอยู่ดิ เอา บาด ใส่ลงไป เอา พอดี นี่แหละพี่น้องผม พอดีแล้ว นะ เหยื่อกบน้อยพี่น้องเอ้ย ไป ครับ ใส่ไปที่โลด ไปใส่ห่าง มีไฮ่เดียวนี่แหละพี่น้องผม ท่งนาที่สุดลูกหูลูกตาแนวนี้มีไฮ่เดียวนี่แหละพี่น้องผม ที่พอใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ที่พอใส่ได้กัน บรรยากาศรอบ มันแล้งเกินไปแล้ว อันแถวนี้แต่เก่าบ่อึดน้ำ ปีนี้อึด เศร้าซะก่อน มันแหน่บ่แม่นบ่จังซั่น ปานบ่เห็นเด้ เหยื่อทางเทิง เอา จัดไปพี่น้องผม
ได้ฮวกบ่แม่นได้เขียด โอ้ย หางเลย ยามมันเขียดปลา เว้ย ได้อยู่นะ สูงหัวเดียวนะ
ใส่เบิ่ง ติดต้นเขาเลย เอ้า จังซี่ล่ะพี่น้องผม ไป ดึงได้ไหมจากหลังนี่
บินดีแท้ แสดงว่าอยู่แถวนี้เลย
หืม
บินอยู่แถวนี้นะ
ก็คันมีก็ทางสาพุ่นแหล้ว แต่เก่าพวกเขามาเอากันว่า เอ้ย ไกลอยู่ดอกเว้ย ลงทุน ซ่าวออกก่อนพี่น้อง บ่ซ่าวออกบ่ได้เด้ ปลามันบ่เห็น เอา ดึกลงไปน้องมอด กบโตอ้วนๆ พี่น้องผม กบโตอ้วนๆ ใหญ่ๆ ถอดเสียบไม้ขันปานนี่ พุ้น มันอยู่พุ้น ใส่เบิ่งกันดู โอ้ มันเบ็ดคันยาวเนาะ
มันยาวโพดเนาะ
มันเบ็ดใส่ห้วยผ่านถือเด้นี่ ไปลักมา ใส่ยาก เดี๋ยว นี่พี่น้องผม ไป นี่ บาดนี่ เบ้ย คือสิมีแต่ตัวบักเอฟเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาพุ้นนะ มันหมาน มันหมาน มันก็เป็นตาถืกอยู่ดีละหมอด คันบ่พื้นแบบบ่ไอ้นี่
ข้าวแรงสิถืกดี ไปให้นั่นไปยังไงเนี่ย
ฮะ
ผมไปใส่
ของใหญ่สิบ่
อยู่ข้างกันนะ
จักแล้วไปก็ไปหั่นก็
นี่หุ่นนี่ เฮ้ย หลุนดิ
เว้ย มีน้ำมันมาเบิดนั่นแหละ
มันไก่หลุนนี่มีหลุน คันสั้นมันก็บ่ยากแท้
เพิ่นใส่ห้วย
มันใส่ห้วยมันก็ดีกว่าในแบบเนี้ย เออ
อึบ แจ๋วพี่น้องผม ได้จังสีคู่คันนี่แจ๋วเลยพี่น้องผม บ้า งามคักแถว เป็นหลังเป็นหลังไปพี่น้อง แบบนี้ละม่อนนี่แจ๋วเลย คลิปนี้ถืกจักตัวไปเรื่อยกับของไข่เนาะ เอาหม่องมันใส่ง่ายเสียบง่ายแน่แม่ล่ะ เออ เคลียร์โลดเบ็ดทางออกไปไกลๆ
เขาบ่าวมีปีนี้สิได้หลายอยู่เด้อ เขางาม
อย่าไปว่าจังซั่น คันแม่นของบ่าวมีของบ่ยากพอเม็ด <laughs> กายพร้อม บรรยากาศสุดยอดพี่น้องผม อ่ะ เบิ่งวิธีเสียบเหยื่อตรงๆเลยพี่น้องผม เขาเสียบจังได๋ เสียบข้างสอดข้างเนาะพี่น้องเนาะ เสียบใต้สอดเสียบเทิงพี่น้องผม นี่ ไปเบิ่ง
มันเป็นวิถีชีวิตนะครับอย่าดราม่านะครับ
ครับเป็นวิถีชีวิตการใส่ชีวิตของคนทางภาคอีสานนะพี่น้องผม คือว่าทุกภาคนั่นแหละใส่เบ็ด
ย่านท่ารุ่นสิว่า
มันจะไปท่ารุ่นจังไดคลิปหนักกว่านี้ก็มีอยู่
อ๋อก็
ครับผมก็ต้องเข้าใจกันเนาะครับเนาะหาอยากหากิน แจ๋วนี่แหละพอดีเลย แจ๋วแล้วพี่น้องผม ไปพี่น้องผม <coughs> ถ้าได้บ่ได้จังไดก็อย่าว่ากัน ตัวน้ำตัวน้องมอดสีน้ำตัวพุ่นละพี่น้องผมทางโคกน้องสลาพุ่นละ ได้เงียแล้วว่าสันน้องมอดว่าตัวว่าสันสีน้ำตัว เป็นเรื่องใหญ่เลยคันสมมุติมันไปใส่เฮาจังสีหูนี่เอา
มันไปจับหันสัมขาดตัวเบ็ดนะ
ครับผมขาดเท่ากับเอาไม่เนาะครับพี่น้องเนาะเอา
บ่ไปสามอยู่คันแท้ <laughs> ลงคันแท้ เพราะเป็นทางอยู่คันแท้ว่า
มันเป็นไปบ่ได้ครับห่างตัว
เอา
คันแท้ก็ต้องมีต้นไม้ต้นไร
มันลงคันแท้เนี่ย
อ่ะเสียเพี้ยนเห็นอีกพี่น้องผม <coughs> เสียบเฮีย เดี๋ยว มองได้ดีนี่บ่
อันนี้นะ
มันต้องมีผู้หนึ่งมันต้องซอยกันนะพี่น้องเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันหก เงี้ยร้อยนี่ต้องอาศัยพื้นที่ที่มันแปลนจังหน่อยครับผม
ห้อยห้อยนก
ใส่
นั่นไหม
โอ้เออนกตูมขวนแหละนะ
เป็นห้อยนะ
นกตูมขวนตัว มันยามมาดักมันคือบ่ไอ้นี่ เสียบบ่ต้องแน่นดอกขอให้เงี้ยมันได้ตำแหน่งมันพออันเสียบแน่นเสียบบ่แน่นนั่นค่อยว่ากันเอาเรียบร้อยพี่น้องผม
เอาไปนี้มาลัง
ครับเอาไว้นี่แหละครับปักไว้นี่แหละมันขาด มันขาดพี่น้องผม อันว่าผ้าอยู่ผู้ใดว่าผ้าอยู่นั่นอย่าไปนี่เด้อครับเด้อเอามองนี่อีกหลังหนึงครับหอดเกียร์อีกหลังหนึง
ผ้าอยู่
ครับ ผู้ใดว่าผ้าอยู่เขามารับผิดชอบเนี่ยเด้อ โอ้ ขวนตัวขวนนี่มันเป็นตัวแม่ที่ขวนนี่ พี่น้อง เอาอันนี้หวกบ่บาดนี่หวกเนาะพี่น้องเนาะเป็นหวก
บ่หนีเลยมันมาอีกแล้วตัวอยู่แถวนี้แหละตัวมันข้างมัน
แม่นแหล้วมันคำมันบ่ไปไกลหรอก
แถวนี้
พอดี โอเคครับพี่น้องผม เป็นเหยื่อฮวก ไปรีเก๊กหลัง ใส่พอได้ลุ้นนี่แหละน้องมอด บ่ได้หวังร่ำหวังรวย บ่ได้หวังว่าสิได้เป็นโลดอก ผู้เขาสั่งกับผู้ละโล 2 โลอยู่ดอกว่า บ่าวมีกับน้องมอดมาใส่เบ็ด สั่งผู้ละโล 2 โล ดีงามพี่น้องผมคันแนว
ฮะ ไปทางดีกว่าเนาะ มองมัน
ไปทางจังไดนี่บ่
ไป บ่ ไปเริ่มพู้น
บ่ เอาแล้วแต่
ใส่หลังนี่ก็ไป
เออ ต้องหิน เอา นี่แหละ มองนี่ ให้ขึ้นแน่แม่ละบาดนี่ เอาพี่น้องผม โอ้
แล้วก็หลังแกเรียนมัน
แม่นแล้ว เสียบจุๆ ก็ได้ ขออย่างเดียวให้ตำแหน่งเหยื่อมันดีก็พอ โอเค ไปครับ ไปใส่เฮาบาดนี่ พุ่นบ่ อ่ะ ไป พี่น้องผม ใส่เหยื่อลอย บ่าวมีมักใส่กลางเว็นดีตามหลัก เพราะว่าโอกาสได้ลุ้นนกมันก็สูงน่ะนะ ไป ใส่ ใส่ครับ นี่แหละ เอา สมาชิกท่านใดที่อยากฮู้ว่านกมาพักอยู่ใดแบบใดนี่แหละครับ นี่ลักษณะนี่ หักเข้าแนวนี่ หักเข้า เข้าบ่ถอกนี่ นี่ อันนี้เขาเอิ้นนกตูมเด้อพี่น้องเด้อ นกตูมเฮ็ดฮังนี่ อยู่จังซี่ เออ นก เข้ามันสิบ่ถอกพี่น้องผมนี่ นี่ให้เบิ่งนี่ เห็นบ่ มันหักจังซี่ ต้องซอยสู้ขึ้นเด้บาด คันคนบ่สู้มันก็บ่ถอก เพิ่นอยากล่าติละผู้ล่าก็ได้ โอ้ย ตัวแมว
ใส่มันก็น่าให้นะครับ
เอาไหม เอาไหม กวาดออกดีใส่เลยน้องมอด โอ้ นกตูมหลายตัว
สัตว์สงวนไว้
สัตว์สงวนครับ กินบ่ได้
ถ่ายได้
ถ่ายได้ ถ่ายบ่ได้ กินบ่ได้เด้น้องมอดเอ้ย
ก็คือเห็นเขาถ่ายอยู่ เขาไป
ฮะ แล้วสิมาพักเพียรอีหยังกะดอแท้ ไม่ใช่กว่าคันเขาดีปานนี้ งง
งามแล้วจัง ฮอดได้นะ ฮอดนี่ ฮอดไฮ่ดิ
ฮะ
ฮอดไฮ่เด้นี่ นาว ฮอดไฮ่นี่นี่
ฮอดไฮ่นั่นเลี้ยงๆ คือกันนั่น แล้วก็โค้งมาพี้ละ แม่น สาก็แม่น สาหน่วยนี่แหล้ว แต่ว่าหน่วยนั่นของใหญ่สิทธิ์เด้นั่น ฮอยปลาฮอยใดบืนนั่นแหล้วนี่ นั่น ห้วย ใส่มันแม่มอด ย่างข้ามไปเรื่อย บ่ข้ามหัวมันเดียว ใส่ทั้งสองฝั่งก็ได้ตัว เอา บ้า ฮอดไสก็ฮอดหั่นล่ะเนาะ สิไปคิดอีหยังหลาย เอาหนีเลย โอ้ย หลังนี่แล้วมันสิหมาน นั่น
ปลาดุกกินมันยังบ่อย
โอ้ย คันมันขึ้นคาบถึงมันก็กิน คาบบ่ถึงมันก็บ่กิน
ส่วนอะไรปลาค่อดิ
เออ ปลาค่อเนี่ยเหี่ยวลอย นี่พี่น้องผม มันเป็นฮอยบืนตัวนี่ บืนของปลาคักๆเลยพี่น้อง นี่ นี่ ปลาบืนชัดๆเลยนี่ นี่ หลังนี่แล้วมันสิตุ่มตามมอด หลังนี่ละพี่น้องผมมันสิตุ่มตาม ใจเย็นๆ <laughs> ใจฮ้อนบ่ได้
แทงบ่ลงเลย
ว้าย ใส่เบ็ดเหยื่อลอยนี่มันใจฮ้อนบ่ได้ดิพี่น้อง
บ่อยากกันปานใด
เสียบจังใด เสียบเฉียงไปก็ได้ ขอให้มันถึง นี่ละปลาใหญ่มันได้ยากจังซี่ละ
แม่นบ่
อย่าไปคิดมาก อ่ะ เอาละ ซ้ำนี่ละพี่น้อง นี่ เอา เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไป ต่อ กล้าดึงเบ็ดขาดดี
โอ้ ต้นใหญ่เลย งาม ว่าเดี๋ยวไอ้ปุ๋ยมัน
เดี๋ยวบ่เห็นเอาหว่านปุ๋ยจักปี
บ่หว่านเลย
ธรรมดาบ่หว่านเด้ หน้าแนวนี่ เขาบ่หว่านกันเด้
หนึ่ง สอง สาม หลังเลย
จังซี่แล้ว
โอ้ อันนี้ผักอันนี้ว่านี่
กระแยงช้าง
บ่
เขาเอิ้นกระแยงช้าง สิใส่หม่องนี้คือหม่องนี้ สิดึงเลย
เอาซะ หม่องนี้ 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 หลังนี้มันบ่มีเบ็ดเลย สามหลังเลย
โอเค
เปลี่ยน
เดี๋ยวบ่าวมีเฮ็ดฝั่งนี้ให้อีก โอ้ ฝั่งนี้มาเลือกเทละมอดบาด ตัวใหญ่ ต้องตัวใหญ่แน่นอน เฮ็ดไว้แล้วพี่น้องผม
อ้าว อยู่ในเรือกี่มา
บ่มาดอก เดี๋ยวบ่าวมีไปดึงหญ้าฝั่งนี้ให้ โอ้ย เอา
เฮ็ดจากผมยังใส่บ่ทันแล้ว
ใจเย็นๆ พิถีพิถันครับ ลมแนวนี้ว่าแม่นลมแรงนะเนี่ย
มันบ่ตกเด้
แจ๋วพี่น้องผม เป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งเนาะครับเนาะ
นี่คือเขื่อนเด้ โอ้ย
เอาคือกดบ่ได้บาดหมอด
กดยัง
กดพักบ่ได้เลยพี่น้อง กดพักก็บ่ได้ กล้องกดพักบ่ได้เลย
มือเปียก
เหรอ
เช็ดมือก่อน
อ่ะ บ่าวมีสิ หลังจากน้องมอดปัก บ่าวมีสิปักจักหลังพี่น้องผม โอ้ ใส่พอดีครับ เอา เริ่มถ่ายแล้วเด้นี่ก็ได้ ครับผม ครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมีน้องมอด ยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง เหยื่อฮวก เอาตามใจเอฟซีครับผม มาลุยกัน คลิปนี้ถึงครึ่งชั่วโมงละ เดี๋ยวกะสิอำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ละน้องมอด ก็คือใส่หลังสุดท้ายพี่น้องได้เบิ่งกัน ใจเย็นๆ เรียบร้อย เรียบร้อย เป๊ะ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กับน้องมอด แล้วก็เฮาก็มาลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิหมานบ่หมานจังใดเนาะพี่น้องเนาะ น้องมอดครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ ตามใจเอฟซี สวัสดีครับ